เปิดความหล่อเป๊ะน้องแมคลูกชายแหม่ม คัทลียากับสามีนักธุรกิจ ยิ่งโตยิ่งเปล่งออร่าได้แม่มาเต็มๆล่าสุดอดีตเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงขอพัก เรื่องดราม่าต่างๆ มาอวยพรวันเกิดลูกชายคนโตอย่างน้องแม็กซ์สิริ ที่ปีนี้อายุจะครบ สิบห้า ปีด้วยการทำคลิปวิดีโอประมวลภาพ พัฒนาการตั้งแต่ยังเป็นทารกตัวน้อยๆ จนโตเป็นหนุ่มหล่อ มาดเนี้ยบมาให้แฟนๆได้ชมกัน ทั้งนี้คุณแม่คนสวยยังได้เขียนแคปชั่นรัวๆว่าขอบคุณทุกคนมากๆ สำหรับทุกคำอวยพรในวันเกิดครบ สิบห้า ปีของแม็กนะคะ Thank all for Mac's birthday wishes นอกจากงานนี้จะมีแฟนๆ รวมถึงบรรดาแม่ๆเพื่อนพ้องคนบันเทิง เข้ามากดไลค์พร้อมทั้งร่วมกันเขียนอวยพร วันเกิดให้กับน้องแม็กกันอย่างอบอุ่นแล้ว อีกหนึ่งหัวข้อสำคัญที่หลายคนอดที่จะคอมเมนต์ไม่ได้คือ ความหล่อและความสมาร์ทที่นับวันก็ดูจะเปล่งออร่าชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนอดแซวไม่ได้ว่าเห็นทีเร็วๆนี้ วงการบันเทิงคงได้ต้อนรับพระเอกซุปตาป้ายแดงคนใหม่อย่างแน่นอนค่ะ